สวัสดีครับผมอยู่กับYoungTripsนะครับ ห่างหายไปนานมากนะครับสำหรับการทำวิดีโอทำคลิปลง YouTube นะครับก็ห่างหายไปแบบนานอะนานจัดเลยด้วยผมไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้แล้วก็มีความกดดันทางงานทางอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้แบบไอเดียมันไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมี feel ที่จะทำนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้ว แต่มันมีเหตุผลที่ผมต้องกลับมานะครับก็คือ รถแม่งมีปัญหาอีกแล้วนะครับผมก็ต้องพารถคันนี้ไปซ่อมนะครับไปเคลมไป ทำสีใหม่นะครับก็รอบนี้ว่าจะทำสีใหม่ทั้งคันไปเลยนะครับเปลี่ยนโฉมไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าสีด้านเนี่ยมันดูแลยากแล้วมันมีปัญหาบ่อยนะครับแล้วก็ มันมีคอนเทนต์บ่อยเหลือเกินสีด้านเนี่ยเดี๋ยวก็ด่างเดี๋ยวก็อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาคันเนี้ยไปทำสีแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู อู่สีนะครับเป็นอู่สีที่ ใครๆหลายคนรู้จักกันดีนะครับในวงการสกูตเตอร์นะครับไม่ว่าจะค่ายไหนก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาจบที่นี่แหละนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถผมคันนี้นะครับทำไมผมต้องมาเปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันแล้วรอบเนี้ย คอนเทนต์อะไรอีกนะรถคันนี้มันคอนเทนต์อะไรอีกปัญหาเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูในวิดีโอเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าปัญหาอะไรนะครับนี่ยับเลย นะครับ หน้าบุบ เคปล่าขูดเรซินแตก นะครับแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์เนี่ย เป็นรอยนะครับของซิลิโอนี่เลยนะครับเป็นรอยเลยนะครับ รู้สึกว่าเนื้อหายไปเลยนะครับแล้วก็ จะมีข้างใต้นะครับใต้ body ก็เป็นรอยนะครับเป็นรอยล้มนะครับแล้วก็ ครอบท่อ เคปล่าไปหมดเลยเป็นรอยแล้วก็ตัวน็อตเลดนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าท่อน่าจะบุบด้วยนะครับเพราะน็อตเลดเนี่ยองศามันเปลี่ยนเลยอะนะผมว่าน่าจะบุบท่อน่าจะบุบ นะครับแล้วก็ ตรงท้ายก็จะมีป้ายทะเบียนบุบนะครับตรงนี้ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเบื้องต้นเลย มีวันหนึ่ง ผมกลับจากทำงานแล้วก็แวะซื้อข้าวเข้าบ้านซื้อกับข้าวซื้ออะไรเงี้ย เข้าบ้านนะครับแล้วก็ผมจอดงี้แหละขาตั้งคู่มันมีรถมาส่งของที่ เซเว่นนะครับรถมาส่งของแล้วเขาถอยมาชน เขาถอยมาชนในองศานี้ ท้ายรถกระบะ ป้าบเข้านี่ มันพุ่งไปข้างหน้าพอมันพุ่งไปข้างหน้าขาตั้งก็ พับ ขาตั้งก็ดีดขึ้นรถผมก็พุ่งไปข้างหน้า พอรถพุ่งไปข้างหน้าสมมติตรงนี้เป็นเสานะครับเป็นเสาเหล็ก รถผมแม่งพุ่งเหมือนมีคนเข็นคนผลักอะ พุ่งไปชนเสาหน้าโดนด้วย นะครับอันนี้คือฟาดเข้ากับเสานะเสาเหล็กเลย เสาเหล็กเลยเต็มๆนะครับ เอาเป็นว่าแผลมันเยอะนะครับแผลมันเยอะทั้งทีก็ไหนๆเราก็ทำแล้ว ผมก็ว่าเปลี่ยนสีไปเลยดีกว่านะครับ โอเคเรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมต้องไปเปลี่ยนสีอีกแล้วคอนเทนต์อะไรอีกทำไมคันนี้มันอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินนะครับก็เป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็ แดดร่มแล้วผมมาจอดพักกินน้ำนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า วันนี้นะครับเราจะพาไปลุยนะครับไปดูเลยไปดูสถานที่จริงเลยว่า อู่สีที่ผมจะไปเนี่ย มันอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของอู่ด้วยเดี๋ยวผมให้พี่เขาเนี่ยจัดการหมดเลยทั้งคันนะครับไม่ว่าจะ อะไรส่วนไหนให้เขาเบิกให้เลยนะครับแล้วก็ เรื่องสีนะครับเพราะว่าทางร้านพี่เขาเนี่ยไม่ได้รับจบแค่เรื่องสีนะครับ เบิกอะไรได้ใส่ของแต่งให้ได้ service ให้ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะมาจบที่นี่เลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ นะฮะ ก็เหนื่อยจริงๆมึงเนี่ยเหนื่อยจริงๆ <laughs> ซื้อคันนี้มานะแค่ประมาณ2 ปีเองอะแม่งแบบ คอนเทนต์เยอะมากนะทั้งโดนชนทั้งโดนตัดหน้ารอบนี้โดนชนอีกแล้วนะครับแต่ผมเองไม่ได้เป็นอะไรนะผม ลงไปซื้อกับข้าวตอนนั้นผมกำลังซื้อโรตีอยู่ เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางสักครู่เดี๋ยวเราไปเจอที่อู่สีอู่นี้ดีกว่านะครับเรายังไม่บอกว่าที่ไหนรอชมกันนะครับผม โอเคครับผมก็เดินทางมาถึงแถวลาดพร้าว 80 แล้วนะครับ ก็ถึงร้านแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศในร้านหรือว่าไปพูดคุยกับพี่ๆ ที่ร้านดีกว่าว่าร้านพี่เขารับทำอะไรบ้างแล้วก็ กรณี รถของผมเนี่ยมัน มีรายละเอียดการ ทำการเคาะการอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ที่ร้านกันเลยนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน PQ Custom Service นะครับก็อยู่ เข้ามาในซอยลาดพร้าว 80 นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาว่ารายละเอียดอยู่ตรงไหนอะไรไงบ้าง นะครับ จัดเลยจัดเลยติดตามให้หมดนะครับช่องทางไหนเห็นอยู่ก็ติดตามให้หมดนะครับ นี่ลูกรักผมก็ รอแล้วจอดรอแล้ว นะครับ นี่ก็บรรยากาศในร้านนะครับผมเดี๋ยว เรามาสอบถามพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแจมค่ะ
พี่แจมนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่วันนี้ก็อยู่ดูแลร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยคือเรามาใส่กันอย่างแรกเลยว่า
อ่า
ร้านมีช่องทางไหนบ้างแล้วก็ ถ้าผมสนใจสอบถามติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ตัวนี้เราก็จะมีช่องทางติดต่อก็จะเป็น Facebook Line แอดนะคะแล้วก็จะเป็น TikTok แล้วก็ มีจริงๆมีทุกช่องทางเลยค่ะพวก
ครับ
Instagram ด้วย
อ๋อก็ search ไปเลยเนาะตรงตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
PQ Custom
PQ Custom
PQ มีเว้นวรรคหรือจุดอะไรไหมพี่
เป็น PQ
แล้วก็ Custom เลยอ๋อโอเคครับ
Custom Service ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวเรามาดูเคสกรณีรถผมดีกว่าว่า
ค่ะ
มันอะไรไงบ้างเนาะ
อ๋อตัวนี้ก็คือโดนบังลมหน้ามา
ครับ
นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยในกรณีนี้เนี่ยของพี่ก็คือจะเปลี่ยนสีด้วย
ครับ
โดนบังลมหน้ามาก็เราจะทำการถอดอะไหล่แล้วก็ทำการเคาะ
ครับ
บริเวณบังลมหน้า ค่ะ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนอะไหล่แล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยนสี
อืม
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่ผมแบบอยากจะซ่อมแค่จุดนี้จุดเดียวไม่เปลี่ยนสีแล้ว
ค่ะ
ถ้าอยากจะซ่อมมันเนี้ยก็แค่รื้อแค่ไม่กี่จุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ย ซ่อมจุดนี้จุดเดียวเนี่ย
ครับ
ปกติแล้วถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีด้าน
ครับ
ตรงเนี้ยเราจะทำเฉพาะฝั่งได้แต่ทีเนี้ยของรถพี่เนี่ยจะเป็นสีด้านไม่สามารถทำเฉพาะจุดได้ค่ะต้องทำทั้งชิ้นค่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อข้างหน้านี้ต้องไปหมด
ใช่
ไม่งั้นมันจะไม่เสมอกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว process ถ้าอย่างชิ้นเนี้ย
ค่ะ
ทำสีรวมเคาะประมาณกี่วันครับ
ทำสีรวมเคาะก็อยู่ประมาณ3-5 วันค่ะ
อืมโดยประมาณเนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนด้วยอ๋อ
ใช่ สภาพอากาศใช่ค่ะความชื้นต่าง
ครับ ของผมนี่งานใหญ่ไหมพี่หมายถึงว่ารอบคันเลย
ๆก็ถ้ามาถึง PQ ก็ไม่ใช่งานใหญ่
อ๋อไม่ใช่ปัญหานะพี่เนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ปัญหา รับหมดค่ะ
<laughs> รับหมดใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นมีมังกี้ด้วย
มังกี้
ถ้า
ใช่
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นไม่ใช่เฉพาะสกูตเตอร์เป็นแบรนด์อื่นเป็นมังกี้ ทาง Honda พวกแรมพวกฮาร์เลย์รับหมด
แรม รับหมดเลยค่ะฮาร์เลย์ก็มีค่ะ
อืมที่ อืมมียัง service อยู่
ใช่เข้ามา service อยู่
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูเคสกรณีศึกษาดีกว่า
อ่า ได้ค่ะ
อย่างคันเนี้ยผมเห็นสีแบบสะดุดตามากเขาเอามาทำอะไรครับ
ค่ะ คันนี้ก็คือเขา ล้มแปะมานะคะแล้วก็มาทำสีกระดองฝั่งขวา
อืม อันนี้คือทำสีอย่างเดียวไม่มีเคาะใช่ไหมครับ
มีเคาะค่ะเคาะทำสีกระดองฝั่งขวา
อ๋อเคาะด้วย คันนี้จบไปกี่วันครับพี่
ใช่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ3 วัน
3 วัน
ใช่ค่ะ
คันเนี้ยเดิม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 ๆที่เป็นสีม่วงเนี่ยเขามาทำกับที่นี่ไหม
ค่ะ ทำกับที่นี่
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าเก่า
ใช่
แล้วก็มาวันเนี้ยเคสเนี่ยมาซ่อมเฉพาะจุด
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้เขาทำไปกี่เดือนแล้วครับ หมายถึงว่าทั้งคัน
ฝั่ง
แบบทั้งคันเลยครับ
ทั้งคันน่าจะทำไปหลายเดือนแล้วล่ะค่ะน่าจะ
อืม
มีเกิน6 เดือนนะคะ
เกิน6 เดือนพี่ก็จัดให้ออกมาเสมอกันเป๊ะเนาะ
ใช่
อืมอันนี้เฉพาะจุดหมายถึงโซนนี้เหรอครับ
อันนี้ทำกระดองฝั่งนี้ทั้งฝั่งค่ะ
อ๋อแบ่งครึ่งนี้
ใช่ค่ะแบ่งครึ่ง
อืม
แต่ว่ามันถ้าสมมติว่ามันเฉพาะจุดแบบเป็นวงประมาณนี้
ครับ
ทำไม่ได้ค่ะมันต้องทำก็คือทำทั้งแถบเลย
อืม ครับ อ๋อแต่ดูแบบ ดูเนียนไปเลยนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วอย่างคันแดงครับคันนี้ใหม่มาก
<laughs> คันแดงตัวนี้จะก็คือมาเก็บรอยเล็กๆน้อยๆค่ะรอบคันไม่มีเคาะ ใช่ค่ะเก็บรอยเล็กๆน้อยๆรอบคัน
อืม ถ้าอย่างแบบ รถมันเป็นรอยแบบจุกจิกตรงนั้นนิดหน่อยตรงนู้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยรอบคันเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาเยอะไหมครับ
ก็ถ้ารอบคันก็ ประมาณ15วัน
อืมเพราะว่าเรามันเป็นงานละเอียดเนาะ
เพราะว่ามันต้อง ต้องปะสีทั้งคันเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นรอยเล็กๆน้อยๆจริงๆอย่าง เป็นชิ้นเดียว เป็นงานบางคนหน้าชิ้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราทำสีก็อยู่ประมาณ1
ครับ ครับ
ถึง 2 วัน ค่ะอยู่ที่สภาพอากาศ
อ๋อ อืม
ค่ะ
ถือว่าไวมาก
ค่ะ
อันนี้รถทางร้านหรือลูกค้าครับ
ใช่ค่ะอันนี้รถเจ้าของร้านค่ะใช่
อ๋อ
รถ เจ้าของร้านจากสมอเซน
small frame ไหนๆเราก็มาเห็นของแต่งแล้ว
ค่ะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางตัวผมเนี่ยอืม มีของแต่งในใจแคปรูปมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วผมส่งมาหาทาง
ค่ะ
PQ เลยว่า ผมอยากเปลี่ยนตัวนี้พร้อมกับจัดหาให้ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะทางร้านก็จัดหาให้หรือลูกค้าจะนำอะไหล่มาเองก็ได้แล้วก็มาให้ทางร้านเปลี่ยนให้ก็มีบริการ
อืมก็เสียราคาช่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางชิ้นเราหาไม่ได้เราขี้เกียจไปถามร้านนู้นร้านนี้
อ่า
ก็ให้ร้าน PQ น่ะเคลียร์ให้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเราจัดหาให้ได้เลย
อืม ครับ
ค่ะ
มีฮาร์เลย์ด้วย
สถานีทางเรื่อยๆอันนี้ก็เปลี่ยน
คันนี้ทำอะไรครับ
แผ่นค่ะ นี่
อ๋อ
เปลี่ยน
อันนี้ไม่ใช่งานสี
ใช่อันนี้ไม่ใช่งาน
แสดงว่าที่นี่มีทีมงานช่างที่ครอบคลุมเรื่องเครื่องของแต่งสี
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครบเลย อืม
service ด้วย
ครับ
นะคะเช็คตามระยะอันนี้มี
อืม
ค่ะมีบริการด้วย
ครับ กะจะให้พี่พาไปทัวร์ตรงนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> เห็นรถแต่ละคันคือสีสวยมาก
อ่า
อันนี้เป็นรถของทางร้านใช่ไหมครับ ที่ว่าอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ค่ะด้านบนจะเป็นรถของทางเจ้าของร้าน ใช่
แล้วพวกนี้คือเก็บสีเองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
อย่างของผมเนี่ย คือผมยังไม่ได้บอกคนดูหรอกว่าทำสีอะไร
ค่ะ
แต่ผมมีสีในแคตตาล็อกมาให้ทางร้านก็จัดให้ได้
อ่า จัดให้ได้
ซึ่งสีมันไม่ตายตัวเนาะมันผสมได้ตามลูกค้าสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมุกเยอะมุกน้อยพวกนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นโซน รถลูกค้าแล้วครับ
รถที่ซ่อมเสร็จ
อ๋อ
อ่า
รอส่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรอเพื่อทำการตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ทำการส่งมอบลูกค้า ค่ะ
เดี๋ยวผมขอชมคันบัลเลเยียนะครับ
ได้ค่ะ
คันนี้เป็นกระแสอย่างรุนแรง ในเพจ อันนี้ก็สีทำเอง
อันนี้สีทำเองทางร้านทำเอง
ถ้าอย่างผมมีเวสป้าอยู่หนึ่งคัน แล้วก็
ค่ะ
ผมไม่มีไอเดียว่าตรงนี้ควรสีอะไร แต่ว่าผมมีตัวการ์ตูนมา
อ่า ค่ะ
แล้วให้ร้าน design ให้ได้
ออกแบบให้ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะมีคนสนใจเยอะมากครับคันนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อ
ได้ค่ะ
ข้างหน้าอีกสักนิดนึง เดี๋ยวคันนี้ของผมเนี่ย ระยะเวลาครอบคลุมก็ประมาณ 20 วันโดยประมาณถูกไหมครับ
ค่ะโดยประมาณค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว พอรถเสร็จ ทางร้านโทรตามเดี๋ยวผมกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่อธิบายอีกรอบหนึ่งว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จากทรงเนี่ย คือผมเองก็ยังไม่รู้ว่านะ ตอนนี้ผมจะ ต้องเปลี่ยนหรืออะไรไงบ้าง
ค่ะได้
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนรับรถอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมให้ทางพี่ฝากร้านอีกรอบหนึ่งครับว่า อยู่ตรงไหน แล้วก็ช่องทางการติดต่อหลักๆที่แอดมินจะคอยตอบได้ทันด่วนทันทีอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ ลาดพร้าว80แยก20นะคะแล้วก็ช่องทางติดต่อเนี่ยจะเป็น Facebook Instagram นะคะแล้วก็ เป็น TikTok ค่ะอันนี้จริงๆมี
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางเลยนะคะก็ที่แบบว่าจะเร็วหน่อยก็จะเป็น Facebook
ครับ
นะคะยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลย
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวอีก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
20 วันเจอกันนะพี่
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอารถไปทิ้งไว้แล้ว นะครับตอนมาก็ มาอย่างเฟี้ยวเลย เสี่ยวกลับเฉยเลยกลับแบบ รถโดยสารนะครับ ไม่ได้นั่งรถโดยสารมานานแล้ว ก็ถือโอกาสนี้ก็นั่งรถโดยสารกลับบ้านครับ เราเป็นคนไม่มีรถแล้วฝากไว้ให้พี่คิว นะครับ ฝากไว้กับทาง PQ Custom นะครับ จัดการให้เอาแบบเนรมิตให้แบบเนียบเลยสวยเลยนะครับ ก็ กี่วันผมไม่เกี่ยง ออกมาเฟี้ยวเป็นพอนะครับ ผมไม่ได้รีบ เดี๋ยว ระหว่างนี้เราก็ไปเล่นคอนเทนต์กันอย่างอื่นก่อนนะครับ เรื่องรถคันนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอได้รถแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันรับรถ นะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวหารถโดยสารกลับนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ